สวัสดีครับหวังครับผมบืมครับครับผมก็คลิปนี้ว่าเรา่ยฝึกขับรถนะครับครับผมก็คือพี่จะเข้าข่าวเรื่องราวก่อนนะคือพี่วิชัยเนี่ยอายุเท่าไหร่ข่าวขาวเรื่องราวเออพี่วิชัยนะครับอายุ19นะครับแปดสิบเก้าแล้วแต่ว่าพี่วิชัยไม่เคยขับรถนะผมแล้วขับรถไม่เป็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถธรรมดาหรือรถมีคัสอะไรพวกนี้พี่ขับไม่เป็นนะครับผมแต่พี่จะมาฝึกขับรถน้องก็จะมาให้น้องๆดูกันน้องบอกว่าพี่ฝึกพี่ฝึกยังไงนะครับก็ไม่ได้ขับเก่งแต่จะมาฝึก มก็เลยมาค่ายจะได้มีคลิปใช่ครับผมแล้วอย่างหนึ่งเก็บเอาไว้ดูความทรงจำนะครับครับผมก็โอเคก็เดี๋ยวให้วิจัยผมขับรถก่อนนะครับผมไปโอเคนะครับไม่ต้องเอาลง,ลงอย่างนี้ก่อนเนาะโอเคลงเลยด้วยครับอเอาขาตัง้งขึ้นก่อนเลย โอเคนะน้อง,องพี่ก็จะซ้อนหลังพี่ชายพี่นะครับผมเอฟมีพ, MD, พี่แบบโอเคผมก็มามาดูพี่ชายพี่ขับดูกันดีกว่าขาขับยังไงไม่ได้ขับแปงนอกเนาะขับแค่ในบ้านนะในหมู่บ้านครับไป yeah yeah let's go I ain't the first with the curse, with the thirst That I wanna be better, not worse Man, it hurts I'm on this earth with my words And I put them all together in search Cause I wanna have worth Working hella hard till they put me in the dirt Gonna go far, man, listen to my words Gonna be a star, man, life's like a blur When you're working this hard till you get what you deserve Yeah, I ain't taking a backseat I'm passing anybody else who is rapping I'm nasty, ain't nobody able to catch me They gasping, they cannot compare They can't match me, I'm at half speed I got your girl and me Laughing and dancing, hanging on my butt. She got to crash with me, smash with me. She's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live. Okay, I'm feel I want. I want the, whole world the palm hand. Got plan. m โอเคนะครับผมหลังจากที่พี่ขับรถไปก็รู้สึกดีนะครับก็พี่ก็เคยฝึกขับมาบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไม่เก่งหรอกนะครับผมยังไม่ได้ออกถนนจริงๆเลยนะครับ ครับผมก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเนาะครับผมก็ดูน้องชายผมขับบ้างดีกว่าโอเค okay, ผมมาดูน,น้องชายขับกัอนดีกว่านะครับผมเอาพี่บุ้งขับไปเลยครับ <laughs> All these thoughts in my heart won't let me sleep I think about you and the times we keep All tangled up in our minds when we lay in the sheets I know it's fucked up, but without you I feel so stuck When you're deep in my mind with that old love And I just think of all the times that I showed up You always let me pull you in I think it's cause we tried to make it work as friends That never works in the end It always leads to someone getting hurt again, so I keep coming back, I know it breaks your heart And I don't want that, but when I close my eyes No, I don't see black All I see is your face and I want it back Why'd you go and tear me apart If you're gonna come back when you alone Fight, give me these cards, then they're gonna go. Ask if I'm okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking fava being okay. Are you okay? Are you okay? I'm so fucking fava being okay. Are you okay? Please stop asking if I'm okay. I'm not alright, I know way. I'll just save that shit for another day. I ain't playing girl in the shit โอเคนะครับน้องๆพี่ก็ได้ขับรถเสร็จเมือนที่เรียบร้อยนะครับกอกว่าขับเขาสึกพี่ก็สึกดีนะผมในการขับรถนะเพราะพี่ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับชอบดูคนขับรถมอเตอร์ไซค์แต่พี่ไม่เคยขับรถนะครับแล้วก็รู้สึกโอเคดีมากนะครับอืมแต่พี่ก็ยังไม่เก่งครับต้องฝึกอีกคทับโอเคนะครับ,บ, okay, รบผมก็มาดูน้องชายพี่เอารถขึ้นกันดีกว่านะครับเอาเลยเพลารๆเพลาะๆเอฟซีบุมค่ะไ่ยัมเป็นเรียกแวนไม่ได้นะ ขึ้นลรอไปโอเคผมก็จบไปแล้วนะครับครับผมก็แค่มาฝึกให้ดูนะครับผมแค่มาขับรถให้ดูนะครับก็ไม่ได้ขับเก่งเนาะนะครับผมก็ขอบคุณที่มาชมคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลวครับเป็นคลิปไลฟ์สาระนะพี่ๆอยากทำนะครับอยากเก็บไว้ดูว่าครั้งหนึ่งพี่ก็เป็นคนที่ขับรถไม่เป็นนะครับอืมนะครับผมเก็บไว้ดูความทรงจำเนาะ ครับผมก็ขยันตรงนี้ว่ากดไลค์ครับผมก็ซั <God. S 2> บราคากดกระดิ God. God. <God. S 2> ่งกดแชร์พี่ด้วยนะครับคลิดนั่นคิดว่าอะไรก็ล,ลองกระชมมันิดก่อนนะครับผมพี่จะผลิตคลิปดีๆมาให้ชมครับผมครับผมก็คลิปนี้บายบายไว้เจอใหม่ในโอกาสหนนะ้าครับผมก็พี่อ้วนมากเลยครับบายบายบาย